ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ Nissan Serena e-Power C28 นะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถ MPV 7 ที่นั่งที่หลายคนรอคอยนะโหยอดจองถล่มทลายรอรถ แต่ว่าทุกคนก็อดใจรอกันทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มีโอกาสได้ทดสอบขับเต็มๆนะ ได้นั่งด้วยทางไกลระยะทางรวมกว่า 500 กิโลเมตรนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมคนถึงรอเจ้า e-Power C28 คันนี้นะ มันมีจุดเด่นอะไรนะครับ สมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรระบบ e-Power ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แถวที่ 2 แถวที่ 3 นั่งจริง ๆ สบายหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
สำหรับจุดเด่นหลักๆของ Nissan Serena e-Power C28 นะครับก็คือการเป็นรถ MPV 7 ที่นั่งรุ่นเดียวในคลาสครับที่ราคาไม่เกิน1.7 ล้านแต่มาพร้อมกับความอเนกประสงค์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง 2 บาน พร้อมกับระบบแฮนด์ฟรีประตูท้ายเปิดได้แบบ Dual Back Door 2 Step ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้จอดในที่แคบ เบาะนั่งแถวที่ 2 และแถวที่ 3 สามารถปรับได้อิสระถึง 13 รูปแบบ พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะที่นั่งแถวที่2เนี่ยเป็นแบบ captain seat สามารถ walk around ภายในตัวรถได้เลย ทัศนวิสัยโปร่งโล่งชัดเจนในทุกตำแหน่งการนั่งครับ กระจกบานใหญ่ในทุกตำแหน่ง แถมด้านหน้าเนี่ยยังเป็นแบบ acoustic glass และด้านหลังเป็นแบบ privacy glass ที่ช่วยตัดแสง UV ให้อีกด้วย ระบบความปลอดภัย Nissan 360 Safety Shield ก็ให้มาครบทุกระบบ และสุดท้ายครับก็คือระบบขับเคลื่อน e-Power ที่ให้feeling การขับแบบรถยนต์ไฟฟ้า 100%โดยที่ไม่ต้องรอชาร์จไฟ แถมมีอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงตาม Eco Sticker ถึง 18.2 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะครับ ทาง Auto Station เราได้ทำการรีวิวไปหมดแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้สำหรับวันนี้ครับเราจะมาทดลองใช้งานจริง บนระยะทางกว่า 500 กิโลเมตร ทั้งการนั่งแถวที่ 3 การนั่งแถวที่ 2 และทดลองขับก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า Nissan Serena e-Power C28 คันนี้จะตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือไม่ จะสมกับที่รอคอยกันมานานแสนนานหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยครับ
เอาละครับก็ไม้แรกนะครับผมอาสามานั่งแถวที่ 3 ใน Nissan Serena e-Power C28 กันก่อนเลย เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะอยากทราบว่าแถวที่ 3 เนี่ยเป็นผู้ใหญ่นั่งเนี่ยเดินทางไกลๆเนี่ยนั่งได้จริงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่legroom อะไรต่างๆเนี่ยเบาะที่นั่งแถวที่2เนี่ยเป็นพี่ตุ้ยอาคาเขานั่งอยู่ก็นั่งอยู่ในตำแหน่งที่สบายนะครับแล้วก็ผมก็ขึ้นมาก็ไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็ถือว่านั่งได้จริงๆเนี่ยผมนั่งมาแล้วเนี่ยร่วมๆ60 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เวียนหัวเลยนะ ช่วงล่างด้านหลังการเก็บแรงกระแทกนะจะแตกต่างกับ รถตู้หรือว่ารถ MPV ที่ ช่วงล่างหลังที่มันจะดีดเด้งกว่านี้นะต้องบอกว่า Serena e-Power เนี่ยการเก็บแรงกระแทกเนี่ยเข้าโค้งนะครับเส้นทาง ภาคใต้ของบ้านเรานะเข้าโค้งขึ้นเนินอะไรต่างๆถนนไม่ค่อยเรียบอะไรเงี้ยแต่ผมก็สามารถนั่งทำคิวนะพูดคุยกับเพื่อนๆได้ตามปกติไม่เวียนหัวอันนี้ก็ถือว่าการเก็บแรงกระแทกการโคลงเคลงของตัวรถก็มีน้อยถือว่ามีน้อยถ้าเทียบกับรถในกลุ่มที่เป็น MPV ตัวถังยาวขนาดนี้นะครับช่วงล่างโอเคเลยแล้วก็ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกความอเนกประสงค์นะครับอย่างที่บอกไปจุดเด่นของ Nissan Serena e-Power เองเนี่ยก็มีความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารอย่างตัวเบาะเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้ถึง 13 รูปแบบแล้วก็แถวที่3นะครับก็ยังมีในเรื่องของตัว โต๊ะอเนกประสงค์นะเป็น table ของตัวเองนะครับแล้วก็เนี่ยคุณสามารถเอากล่องเบนโตะอาหารชงอาหารเช้าอะไรต่างๆเนี่ยมาทานได้นะครับแล้วก็มีที่วางขวดน้ำที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟอะไรต่างๆอันนี้น้องๆหนูๆก่อนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยทานข้าวเช้าบนรถได้ทำการบ้านได้นะกินโอวัลตินกินขนมกินน้ำกินอะไรก่อนไปโรงเรียนได้อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วพอมาเป็นผู้ใหญ่แบบผมอย่างผมเนี่ยสูง168เซนติเมตรใช่ไหมมานั่งเนี่ยเห็นไหมกางโต๊ะออกมาอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถ ใช้โต๊ะพับตัวนี้นะความอเนกประสงค์ได้หมดเลยนี่ก็สามารถนั่งกินข้าวกินนมกินกาแฟอะไรต่างๆได้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้อีก2ตำแหน่งฝั่งละ2ตำแหน่ง นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีแอร์ต่างหากของตัวเองนะแถวที่3เนี่ยมีแอร์อยู่บนเพดานให้แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะแยกโซนจากตอนหน้าตอนหน้าเนี่ยเป็น2โซนซ้ายขวาแล้วก็แถวหลังแถว2กับแถว3ใช้โซนเดียวกันนะครับก็ปรับอุณหภูมิได้ปรับ แรงดันพัดลมได้ทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือความอเนกประสงค์ใน Nissan Serena นะครับเท่านั้นไม่พอแถวที่3เนี่ยตัวเบาะนั่งเนี่ยคุณยังสามารถที่จะปรับพับเอนเพิ่มเติมได้นะเราอยากจะพักผ่อนแล้วนะครับก็สามารถดึงสลักตรงนี้นะครับแล้วก็เอนลงไปแบบนี้ก็ได้เลย นะปรับได้ทั้ง2ฝั่งนะครับแล้วก็ตัวหมอนรองศีรษะตรงนี้ก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้นี่เห็นไหมยกถอดออกได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความอเนกประสงค์พอสมควรโดยภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่าแถวที่3ใน Nissan Serena e-Power นั่งได้จริงนะไม่เวียนหัวเนี่ยพูดคุยกันโค้งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่ก็ไม่ได้แบบโคลงเคลงมากอันนี้ผมไม่ได้คาด belt เพราะว่าขยับนู่นขยับนี่นะครับก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวขยับไปนั่งแถวที่2อันนี้แถวนี้น่าจะเป็นแถวที่นั่งสบายที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของ feeling การขับขี่ที่เป็น e-Power เนี่ยมันให้ feeling การขับแบบรถยนต์ไฟฟ้าจริงหรือเปล่าประหยัดน้ำมันหรือเปล่าระยะทางวันนี้500กว่ากิโลกินน้ำมันเท่าไหร่ไปเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีครับ อ่ะกระเถิบมานั่งแถวที่2นะครับเส้นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาด้วยนะครับก็ feeling การนั่งแถวที่2ก็ต้องบอกว่า ช่วงแรกเนี่ยนั่งมาเกือบ50 กิโลเมตรแล้วนะครับถามว่าตัวรถโคลงเคลงไหมก็มีโคลงเคลงบ้างแต่ก็ให้ความรู้สึกในการนั่งที่ไม่ได้เหวี่ยงซ้ายขวามากจนเกินไปเนี่ยจะเห็นเนี่ยโค้งโหพับผ้ากันเยอะมากๆนะครับแต่ก็นั่งได้เนี่ยตัวผมก็ไม่ได้แบบ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะก็อยู่ในท่าที่สบายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคันเราเนี่ยวันนี้นั่งกัน5ที่นั่งเลยก็จะเห็นได้ว่ามีพี่ฟี่นะครับช่างภาพของพี่จุ๊บ Auto Motor Thailand นั่งมาด้วยพี่ฟี่เขาก็ตัวใหญ่เขาก็นั่งแถวที่3แล้วก็ใช้งานพี่ฟี่เนี่ยถ่ายกล้อง Osmo ให้เราด้วยแกก็นั่งได้นะก็ถือว่าโอเคนะนั่งได้ครบทั้ง3แถวแล้วก็ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกภายในแถวที่2นะครับก็อย่างที่บอกไปนะมันก็จะมีโต๊ะนะครับมีที่วางแก้วน้ำที่วางขวดน้ำแก้วกาแฟอะไรต่างๆแล้วก็สามารถใช้ปิดลงมาแล้วก็เป็นโต๊ะทานอาหารทานขนม snack อะไรต่างๆได้มีแอร์ส่วนตัวมีมาให้ครบแล้วก็เบาะทั้งที่นั่งแถวที่2แล้วก็แถวที่3เนี่ยสามารถปรับพับได้ถึง13รูปแบบนะเวลาคุณไปแคมปิ้งไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยคุณก็ใช้ความอเนกประสงค์ของตัวเบาะนั่งได้นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะ สงสัยเพราะว่าในกลุ่มนี้ที่เป็น MPV 7 ที่นั่งเนี่ย ค่ายจีนที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเบาะแถวที่2ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้ามีในเรื่องของระบบนวดนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าใน Nissan Kicks e-Power C28 เนี่ยคือยังเป็นเบาะที่ปรับทุกอย่างด้วยระบบแมนนวลหมดนะครับเลื่อนหน้าถอยหลังอันนี้ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่ตัวด้านข้างตรงนี้นะครับเนี่ยคุณก็ดันเอานี่เลื่อนได้นะครับมีรางเลื่อนนะครับแล้วก็สามารถปรับเอนแรงต่างนี่อันนี้ปรับได้แต่เป็นแมนนวลทั้งหมดข้อดีเลยก็คือในเรื่องของการบำรุงรักษาการดูแลเนี่ยมันง่ายนะครับถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานไปยาวๆเนี่ย5ปี6ปีขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มจะมีอาการเริ่มจะสลวนแล้วก็แถวที่2เนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นน้องๆหนูๆเป็นลูกๆนั่งใช่ไหมบางทีอาจจะซนไปกดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้แต่พอเป็นแมนนวลเนี่ยก็ใช้งานง่ายๆนะจะปรับอะไรก็ขยับปรับเอานะครับก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับความสบายอาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่าความทนทานนะการใช้งานการดูแลรักษาก็ง่ายกว่านะครับเพราะว่าจริงๆรถที่เป็นแบบนี้ MPV 7 ที่นั่งส่วนมากแล้วก็จะ ใช้ยาวนะ10 ปีนะวันนี้เราใช้ไปส่งลูกๆที่โรงเรียน10 ปีข้างหน้านะครับลูกๆก็อาจจะต้องเป็นคนขับพาเราไปเที่ยวอีกทีนะก็กลับบริบทกันนะครับวันนี้ส่งลูกวันต่อไปลูกก็พาคุณพ่อคุณแม่อย่างเราเนี่ยไปเที่ยวรถคันนี้ก็จะอยู่กับเราแล้วพอเป็นทุกอย่างเป็นแมนนวลอะไรเงี้ยการดูแลรักษาอะไรต่างๆมันก็ maintenance ต่ำนะครับเพราะว่าทางนิสสันเองเขาก็เคลมเอาไว้เลยว่านิสสัน Serena e-Power เนี่ย เช็คระยะเนี่ยตลอด 5 ปีเลยนะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ใช้เงินประมาณ 28,000 บาทเท่านั้น ก็ต้องบอกว่า maintenance ถูกมากนะ ใครที่เป็นกังวลในเรื่องของระบบขับเคลื่อน e-Power แรงต่างนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวล ก็เข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะตามปกติ maintenance 5 ปี 28,000 เอง ถือว่าถูกมาก ใกล้เคียงกับ EV เลยเผลอๆถูกกว่าค่าต่อประกัน EV ปีต่อปีด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นรถในกลุ่มที่เป็น MPV 7 ที่นั่งด้วยกันนะ ยังไงก็ โอ้โห EV นี่เกิน 30,000 บาทแน่นอนนะต่อปีนะครับ แต่เนี้ย5 ปี 28,000 ถือว่าประหยัดนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายนะครับ นอกเหนือจากเบาะ นอกเหนือจากโต๊ะ นอกเหนือจากแอร์ส่วนตัวมีตู้ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีนะครับพนักวางแขนประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยที่เป็นแบบ captain seat เนี่ยก็สามารถที่จะ walk around ได้นะครับ เปิดมาปุ๊บน้องๆหนูๆสามารถก้าวขึ้นมาแล้วก็เดินผ่านตรงกลางได้นะ เข้าแถว 2 แถว3เขาจะเล่นอะไรของเขา อันเนี้ยทำได้หมดเลย ค่อนข้างที่จะมีความอเนกประสงค์สะดวกสบายนะครับ แล้วก็นั่งโดยสารก็ไม่ได้เวียนหัวนะครับ การเก็บเสียงอะไรต่างๆก็ดีนะ กระจกนะครับบานหลังทั้งหมดเลยนะ ซ้ายขวาด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบ privacy glass ก็คือจะเป็นชาเข้มๆนะ เป็นคัต UV ก็คือสะท้อนแสงแดดออกไป แต่ว่า 3 บานหน้าจะเป็น acoustic glass ก็คือลดเสียงรบกวน ลดเสียง noise เสียงลม เสียงถนนอะไรต่างๆนะ เข้ามานั่งก็ต้องบอกว่าก็เงียบนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยตั้งแต่แถวที่ 3 แล้วนะครับ กระจกใน Nissan Serena e-Power เนี่ย ต้องบอกว่าบานใหญ่ทุกบานเลยนะ ด้านข้างด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเห็นชัดเลยเสา A ยังมีกระจกแบบ เพิ่มเข้ามาให้นะ เพื่อแบบให้ทัศนวิสัยในการขับขี่แรงต่างมันดีนะครับ เพราะว่าจริงๆ คันนี้ก็เป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเขาก็มีในเรื่องของทัศนวิสัยใช่ไหมฝนตก หิมะหมอกอะไรต่างๆนะรถของเขาเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยด้านเนี้ยเขาก็ต้องทำออกมาเพื่อให้มันรองรับด้วย ทัศนวิสัยในการขับขี่ต่างๆต้องเคลียร์นะครับ พอมาอยู่ในเมืองไทยโอเคแหละแดดมันอาจจะร้อนไปหน่อยอาจจะต้องเอาไปติดฟิล์ม แต่ว่าการนั่งการโดยสารอะไรต่างๆมันช่วยลดความอึดอัดมันดูโปร่งโล่งไปทั้งหมดเลยนะ ด้านหน้าด้านข้าง อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็นั่งไปกันต่ออีกร่วมๆ100 กิโลเลยนะ ไปกันยาวๆเลย ก็เดี๋ยวหิวอะไรก็เนี่ยมีหมดเลยมีโต๊ะส่วนตัว แล้วเดี๋ยวสุดท้ายคาบบ่ายนะ ผมเป็นผู้ขับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในเรื่องของ feeling การขับนะครับใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ความประหยัดe-power มันประหยัดมากน้อยขนาดไหนวันนี้วิ่งไกลๆขึ้นเขาอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวไปว่ากันช่วงบ่ายครับ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนมาขับนะครับ Nissan Serena e-Power C28 ที่หลายคนคงอยากรู้ว่า feeling การขับเป็นอย่างไรประหยัดน้ำมันแค่ไหนรอกันมาหลายเดือนหลังจากที่เปิดตัวนะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 นะครับ ช่วงต้นปี วันนี้ก็ส่งมอบไปแล้วกว่า 1,300 คัน แล้วก็มี ลูกค้า back order นะครับที่จองไว้เนี่ยอีก 600 กว่าคัน อันนี้แอบกระซิบนะครับ ใครที่อยากได้สี two-tone ที่มี 2 สีนะ มีสีฟ้าแล้วก็สีขาวที่เป็นหลังคาดำ two-tone เนี่ยอาจจะรอนานนิดนึง แต่ถ้าเป็นสี monotone นะครับ สีเรียบๆพื้นๆเนี่ย อันเนี้ยมีรถส่งมอบได้เร็วกว่าใครอยากได้รถเลยก็ไปเปลี่ยนสีเป็น monotone นะครับ อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบแอบกระซิบ เพราะว่า back order ลูกค้าจองแล้วก็รอคิวกันเยอะมากๆนะ ขายดีกว่าตัว C27 พอสมควรก็ต้องบอกว่าเป็น product ใหม่ที่ ช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับนิสสันได้นะครับสำหรับรถ MPV 7 ที่นั่งคันนี้อ่ะ feeling การขับขี่สเปค ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย เป็นระบบ e-power ก็คือตัวเครื่องยนต์ 1.4 เบนซิน 3 สูบเนี่ยทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้นนะ การขับเคลื่อน สู่ล้อเนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยลูกไม่ใหญ่นะครับ 1.77 กิโลวัตต์อาวเท่านั้นนะครับ แต่ก็สามารถที่จะวิ่งด้วย EV mode ได้ แล้วก็คุณสามารถใช้ EV mode เนี่ยไปจอดรอรับลูกที่โรงเรียนเนี่ยก็จอดสตาร์ทรถทิ้งไว้ใช้ EV mode เครื่องไม่ติดเนี่ยเต็มที่แบตเต็มนะ ใช้ได้ครึ่งชั่วโมงอ่ะก็จอดรอได้นะครับ ไม่เครื่องไม่ติดก็ไม่สร้างมลพิษ จอดในโรงเรียน จอดรอในห้างอะไรเงี้ยใช้ EV mode ได้ครึ่งชั่วโมง ก็ประมาณนี้เพราะว่าแบตไม่ใหญ่ ถ้าเทียบกับ Nissan Kicks e-Power อ่ะ แบตของ Serena e-Power ยังเล็กกว่าอีกนะครับ Nissan Kicks e-Power นี่ 2.06 แต่ Serena นี่ 1.77 กิโลวัตต์อาวเท่านั้นนะครับ แต่ในเรื่องของพละกำลังนะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมอเตอร์ output ออกมาเนี่ย 163 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 315 นิวตันเมตร เกียร์ eCVT ซึ่งข้อดีของระบบ e-power เลยก็คือการขับเคลื่อนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 100%นะครับ มันจะให้ feeling การขับที่ เหมือนกับรถไฟฟ้านะ เหยียบปุ๊บเนี่ยมันก็มาเลยไม่ต้องรอรอบ ไม่มีรอบเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวแบตอ่อนลงไปแบตลดลงไป เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟอย่างเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ทั้งนั่งทั้งขับต้องบอกว่าไอเสียงคำรามของเครื่องยนต์อะตอนที่อยู่ใน Nissan Kicks e-Power อะเวลาแบตมันอ่อนแล้วเครื่องมันติดอะอันนั้นอะมันหึ่งขึ้นมาแบบอืดค้างขึ้นมาเลย แต่ใน Serena e-Power เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะ เครื่องติดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังเงียบอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะกระจกที่เป็น acoustic glass แล้วก็ตัวถัง body ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เครื่องตัวเนี้ย 1.4 ลิตรตัวเนี้ย สร้างขึ้นมาสำหรับปั่นไฟในระบบ e-power โดยเฉพาะเลยเป็นบล็อกแรกที่ใส่เข้ามาใน Serena เลยนะครับ แล้วก็ Serena เองก็เป็นรถที่ ยอดขายอันดับหนึ่งนะ MPV ในประเทศญี่ปุ่นนะ ใครที่ไปญี่ปุ่นบ่อยๆ อาจจะมีโอกาสได้ไปเช่ารถนะครับ Serena e-Power ก็คือตัวเลือกแรก ๆ เลยที่คนไปญี่ปุ่นแล้วก็เช่ารถกัน เพราะว่ามันมีความประหยัด ขนของได้เยอะ จุคนได้เยอะนะครับ แล้วก็ขับง่ายขับสบายนะครับ วันนี้ได้มาลองใช้ลองขับก็ต้องบอกว่ามันขับง่ายขับสบายจริงๆนะ แม้ว่าตัวรถภายนอกจะดูใหญ่วันนี้นั่งกันเต็ม 5 ที่นั่งสัมภาระแบบจัดเต็มโหลดน้ำหนักแบบจัดเต็มนะครับ เส้นทางก็อย่างที่เห็นเลย 2 เลนสวนขึ้นเขาโค้งคดเคี้ยวนะครับ ส่วนหนึ่งเลยจุดเด่นๆเลย Nissan Serena เนี่ยเขามีทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับค่อนข้างเคลียร์นะกระจกบานหน้าใหญ่มากนะครับเสา A เนี่ยก็มีกระจกเห็นไหมเอาไว้ดูช่วงมุมอับสายตากระจกข้างก็โคตรใหญ่ แล้วก็ที่ตัวกระจกเองก็มี blind spot มาให้มีระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้ครบ เตือนกันชนด้านหน้ามี lane keep มีควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะเบี่ยงออกไปปุ๊บมีเตือนมีดึงกลับให้อีกนะครับ ก็กล้องรอบคันอย่างเงี้ยก็คือใส่มาครบหมดเลย ถ้าเทียบกันในกลุ่มที่เป็น MPV แบบนี้ 7 ที่นั่งนะครับ ค่ายที่เป็นญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยของ Nissan Serena เนี่ยให้มา ครบที่สุดนะครับ แต่ก็โอเคละอาจจะเป็น รองถ้าเทียบกับระบบ ADAS ของ BEV MPV 7 ที่นั่งค่ายจีน แต่ว่า ฟังก์ชันหลักๆ ที่จำเป็นในการใช้งานนะก็ถือว่า Serena e-Power ก็ใส่มาให้ครบ เกือบหมดแล้วนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะไม่ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งปิด ไม่ต้องมานั่งเตือนตึงตังร้องกันทั้งวัน นะครับอ่ะดูจังหวะเร่งแซงเหยียบออกเห็นไหม นี่เหยียบออกจากความเร็ว 80 นะครับ กดไปทีเดียวเห็นไหมขึ้นเลยนะ ไม่ต้องเผื่อระยะไม่ต้องแบบชะเง้อดูอะไรหรือเปล่านะ ก็เหยียบปุ๊บมาเลยตามสไตล์รถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะครับ อันนี้คือจุดเด่นหลักๆเลยนะ รถก็หนักน้ำหนักก็เยอะตัวถังก็ใหญ่ แต่เหยียบแซงนี่ใกล้เคียงกับรถ compact รถ SUV ที่มีพละกำลังเลย แรงบิดเขามีมาให้ใช้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันอ่ะวันนี้วิ่งมาแล้วเนี่ย 359.5 กิโลเมตรนะครับ อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิง 14.8 กิโลเมตรต่อลิตร ต้องบอกว่าขับไม่ช้าเลยนะเพื่อนๆ ยืนพื้นเนี่ยยังไงก็ 100 กิโลเมตรนะครับ อันเนี้ย ขับด้วย 2 เลนสวนเนี่ยก็ยืนพื้น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ช่วงไฮเวย์นะครับ พี่จุ๊บขับพี่หมูนะครับ ช่อง 5 ขับมาเนี่ยโอ้โห วิ่งกัน120ขึ้นตลอดนะครับ อันนี้ฝนตกนะครับ leader ก็ดึงขบวนช้าลงมานิดนึง แต่ช้าก็ ยืนพื้น 100 นะ ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้ ถ้าเทียบกับตัว Eco Sticker ที่ทางนิสสันเขาเคลมเนี่ย 18.2 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงนะ จริงๆอ่ะ Nissan Serena e-Power ถ้าเอาไปใช้งานในเมืองนะครับ รถติดติดไม่ได้ใช้ความเร็วลอยตัวสูงเนี่ย ประหยัดกว่านี้อีกนะ ใครแบบต้องการรถ MPV ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันรับส่ง ลูกที่โรงเรียนนะครับ ไปช้อปปิ้งต้องการขนของเสาร์อาทิตย์ออกไปท่องเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ประหยัดมากๆ แล้วก็feeling การขับดีด้วยอัตราเร่งแบบรถไฟฟ้าเลยนะครับ ในส่วนของ handling บ้างนะครับ ช่วงล่างอย่างที่คุณเห็นนะ ถนนเนี่ยก็ลาดยางนะครับ ฝนตกตลอดทางนะครับ ความเร็วก็ ค่อนข้างสูงน้ำขัง แต่ว่า handling ดูพวงมาลัยนิ่งมาก น้ำหนักโอเคเลยนะ ไม่ได้เบาโหวงเหมือนกับ ค่ายจีนที่โอ้โหขนาดรถ MPV คันเบ้อเร่อเบ้อเต๋อยังเอาพวงมาลัยแบบ เบาๆมาให้ขับเร็วๆ แล้วหน้าเหวอเหวอลอยๆนะแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าไม่ได้หนักนะ คุณผู้หญิงอ่ะน่าจะชอบ แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะอยากให้มันหนืดหรือหนักกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ มันยังเบาๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่โหวงเท่า BEV ค่ายจีนที่เป็น MPV 7 ที่นั่งนะครับอ่ะช่วงล่างอ่ะดูโค้งเพื่อนๆ หักศอก เข้าขวานะครับ นั่งมาผมบอกว่าโคลงนิดนึง แต่ว่า ไม่ถึงกับนั่งแล้วเวียนหัวเมารถอ่ะเนี่ยขับเองเห็นไหม นะจบเลยเห็นไหม หักพวงมาลัยทีเดียวไม่ต้องแตะเบรกกลางโค้งไม่ต้องอะไรนะครับ การควบคุมรถอะไรต่างๆ ถือว่าก็มาตรฐานนะนิสสัน คันนี้ก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันด้วยนะครับ ในเรื่องของQC Quality คุณภาพตัวรถอะไรต่างๆก็ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะ ช่วงล่างของนิสสันก็ จริงๆ หลาย ๆ รุ่นก็ถือว่ากลมกล่อมอยู่แล้วนะ แต่ก็อาจจะมีติดนุ่มอยู่บ้างนะครับ นี่ดูจังหวะเหยียบน้งเหยียบน้ำเห็นไหมการควบคุมรถแรงต่างเข้าโค้ง เนี่ย นวลนะเพื่อนๆ สบายสบายนะ ไม่ดึบไม่ดับ อันเนี้ยยางมันเป็นแม็กขอบ 16 ยาง 16 นะครับ ซีรีส์ยางค่อนข้างหนาก็ทำออกมาแบบเน้นแบบประหยัดแล้วก็นั่งสบาย ถ้าเพื่อนๆอยากให้มัน เกาะถนนกว่านี้อาจจะไปขยายนะครับ ขอบล้อแม็กนะอาจจะใส่ยางหน้ากว้างกว่านี้อีกนิดนึง ก็จะหนึบขึ้นนะช่วยได้ช่วยได้ แต่อันนี้เดิมๆก็ เน้นขับสบายๆนะครับเนี่ยก็ ไปได้ทัศนวิสัยดี ระบบช่วยเหลือการขับขี่มีมาให้ครบ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึง จองแล้วก็ยอมรอรถกันนานนะ มี 3 เดือน 4 เดือนพอสมควรเหมือนกันนะ ยอดจองตอนนี้ก็ยังมีback order ที่รออยู่อีกเยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ทุกคนก็ ยอมที่จะรอนะครับ ก็เข้าใจแล้ววันนี้นะ feeling การขับดี ประหยัดน้ำมันอัตราเร่ง แบบรถยนต์ไฟฟ้านั่ง 5 ที่นั่งโหลดของยังแบบ เร่งแซง 2 เลนสวนปูดปาร์ตนะครับ ความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารมีมาให้ครบนะครับ ระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือครบหมด หน้าจอนะครับอ่ะตัวนี้จะดีกว่า C27 จอเป็น 2 จอเชื่อมกัน 12.3 นิ้ว เชื่อมต่อ CarPlay เชื่อมต่อ Android Auto ไร้สายหมดนะครับ จุดเสียบ USB Type C Type A มีให้ครบหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถครอบครัวที่เน้น ใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ออกไปเดินทางท่องเที่ยวเป็นรถครอบครัวจริงๆ แต่อาจจะ ไม่เหมาะกับการเป็นรถผู้บริหารนะ เพื่อนๆอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเหมือนกับMPV Luxury หรูๆ BEV หรือ Alport Vellfire อะไรประมาณนั้นนะไม่ถึงประมาณนั้นนะเพื่อนๆอาจจะเป็นรถที่เน้นขับเองเป็นคุณพ่อขับลูกๆ คุณพ่อคุณแม่ตายายนั่งไปด้วยกันอย่างเงี้ยเหมาะจะไม่ใช่แบบรถที่แบบมีคนขับรถแล้วไปนั่งแถว 2 เพื่อความสบายอะไรแบบนั้นนะก็อาจจะไม่ใช่ character แบบนั้นซะทีเดียว เน้นเป็นรถใช้งานขับเองนะครับ ส่วน รายละเอียดภายในอันนี้เพื่อนๆอาจจะมีคอมเมนต์กันเข้ามาบ้างนะก็คือในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ Nissan Serena e-Power C28 เนี่ยราคาค่าตัวค่อนข้างที่จะสูงนะเพราะว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะเปิดตัวมาเนี่ย1,690,000 บาทนะครับแต่ว่าวัสดุหลายๆชิ้นเนี่ยเป็นพลาสติกแบบก๊กก๊กก๊กเลยนะครับอย่างตัวแผงประตูนะครับตัว table นะครับโต๊ะข้างหน้าเป็นพลาสติกที่แบบเคาะแล้วแบบก๊กก๊กก๊กไม่มีแบบ soft touch เลยมีแต่ข้างหน้านะครับที่หุ้มเป็นหนังให้นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลตรงนี้นะครับสวยกว่าตัว C27 เป็นจอดิจิตอลแบบโอ้โหแผงใหญ่เลยแอร์มีกรอง plasma cutter กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะยื่นออกมานิดหนึ่งเพื่อนๆนะครับใครที่ขายาวตัวสูงหรือว่าตัวไซส์ใหญ่หน่อยเนี่ยขาจะกางออกไปติดนิดนึงนะตรงเนี้ยหัวเข่ามันจะไปชนนิดนึงแต่ว่า ด้วยความที่เขาออกแบบด้านหน้าก็ให้มันเป็นแบบ flat floor เหมือนกัน ก็คือตรงเนี้ยมันจะไม่มีเป็นคอนโซลอะไรออกมานะก็สามารถวางของได้นะครับก็ทำให้ตรง space ตรงเนี้ยมันกว้างขึ้น แต่ว่าไอหัวเข่าเนี่ยติดไอตัวคอนโซลนี้คอนโซลนี้มันใหญ่ไปหน่อยนะเพื่อนๆดูจอดิจริงๆมันหดเล็กกว่านี้ลงไปได้นะก็จะได้เพิ่มพื้นที่นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้พนักวางแขนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปดึงลงมานะก็มีให้นะครับก็ขับสบายท่าทางการนั่งก็เป็นรถที่นั่งสูงมองเห็นชัดนะขึ้นเขาเดินทางโค้งคดเคี้ยวอะไรแบบนี้ก็ขับง่ายนะครับไม่ต้องเผื่อไม่ต้องเค้นกันเยอะเนี่ยขึ้นเขาก็กดคันเร่งพรวดเดียวก็เนี่ยปืดเลยเนี่ยดันขึ้นไปได้เลย เห็นไหม สบายนะก็จะประมาณนี้นะพลาสติกอาจจะไม่ค่อยสมราคาแล้วก็หลายคนอาจจะบ่นว่า ระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆให้มาน้อยไปหน่อยนะครับเนี่ย ไอเบาะคู่แถว 2 ที่เป็น captain seat อะไม่มีไฟฟ้า พอว่านะเพื่อนๆค่ายจีนมีระบบนวดมีนู่นมีนี่มีทีวีใช่ไหมมีม่านไฟฟ้ามีปรับเอนนอนนู่นนี่นั่น แต่เซเลน่าน่ะเบาะคู่หน้าเพื่อนๆยังไม่ไฟฟ้าเลยนะปรับมือนะครับปรับมือทุกอย่างเลยนะก็อย่างที่บอกไปนะข้อดีก็ดูแลง่ายนะครับทนทานใช้ไปเลย10 ปีพังก็แค่เปลี่ยนตัวพลาสติกนะครับถ้าเป็นไฟฟ้าปุ๊บช็อตอะไรอย่างนี้ปรับไม่ได้ก็ ว่ากันไปนะเรื่องดูแลนะครับแล้วก็ค่า maintenance แรงต่างก็ค่อนข้างถูกนะก็จะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากได้ก็อย่างที่บอกไปนะ ไปจองสี monotone เพื่อนๆ แล้วจะได้รถเร็วขึ้นนะ ถ้าจองสี two-tone รออีกพักใหญ่เลย back order เยอะมากๆ เพราะว่ามันต้องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ ก็ไม่แปลกใจทำไมหลายคน ยังรอกันอยู่นะ ขับดีจริง ๆ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการตัดสินใจนะ ใครอยากได้รถ MPV 7 ที่นั่งครอบครัวสักหนึ่งคันที่ตอบโจทย์หลาย ๆ ด้านนะครับ ให้มาลองสัมผัสคันจริง ให้มาทดลองขับดูนะ Nissan Serena ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ไม่อยากข้ามไป EV อ่ะชอบเดินทางออกต่างจังหวัดแล้วไม่ต้องค้นหาสถานีชาร์จ ไม่ต้องวางแผนการเดินทางให้วุ่นวายนะครับ สะดวกสบายเหมือนกันขับ feeling EV เหมือนกันนะครับ Nissan Serena e-Power ตอบโจทย์ตรงนี้ของคุณได้ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ